อื่นด้วย
โอ้ยขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ
โมจิจ้ะ
อ๋อโมจิเหรอกัดดูดิไปอุ้ย แปลกจัง
เคยเห็นเขาโฆษณาอยู่
เหรออ๋อโมจิ
แล้วก็
ออกใหม่
มิ้ว เอาไหนอีกเอาไปซื้อเผื่อไว้เลยเพราะว่าหยุด อยู่บ้านหลายวัน ก็กินไอติมเดี๋ยว
พ่อจะกินไหมถั่วดำ
ไม่เอาที่หนูกินดิเพราะหนูอยู่บ้านเอาที่หนูกิน
อ่า
เอาเดี๋ยวให้พี่ปิดก่อน อ่ะดูก่อนดูอ่ะ เลือก อันไหน
เออ
อันไหน ทุเรียนเหรอ
เอาแมกนัมค่ะ
ร้านไหนคะคลาสสิก
แมกนัม แมกนัมอันไหนแมกนัม คลาสสิก
คลาสสิกค่ะคลาสสิก
คลาสสิก ว้าวแมกนัม
แมกนัมเขาทำทรงดีมาก
นะทรงดีมาก
หนูชอบ มันเหมือนเป็นคนรวยอ่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
70แล้วค่ะ
ฮะเท่าไหร่แล้ว
80ค่ะ
80แล้วเหลือ20แล้ว
อืม
20 20 20ได้แค่ข้างล่างใช่ไหม
ไหนคะดูแมกนัมหน่อย อ๋ออยู่ในนี้
แล้วมันมี
อ๋อ อันนี้แมกนี่แมกนัมเหรอนี่ไม่ใช่ แมกนี่
อันนี้แมกนัมค่ะ
อ๋อนี่แมกนัมเหมือนกันเป็นคุกกี้ดูดิ เป็นยังไงอ่ะอ๋อซ้อนไอติมอยู่ข้างใน
อ๋อ
อ่า
ว้าวอันเท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้60อันนี้50
มันไม่มีอันที่อ๋อมี
อ๋อ อ๋อเยอะแยะเลย
ค่ะ
เอ๊ะ
มีหลายอย่าง
อ๋อ แต่อันนี้ออกใหม่เหรอคะอันเนี้ย
ค่ะออกใหม่อันนี้ขายดี
อ๋อ ออกใหม่
อันนี้คือ
เหรอ
ถ้าสมมติอันนี้คือมันเป็น Wall ครับหมายถึง
เป็นถ้วยใหญ่เนาะ
เป็นถ้วยใหญ่ค่ะ
เป็นนี่เลยเป็นควอตเป็นแบบใหญ่ๆ
แต่ไม่มีอะค่ะ
อ๋อไม่มีเหรอ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวให้น้องมาดู
มันไม่ได้อะ
เอาเลยลูกให้น้องเลือกอ่ะเดี๋ยวปิดให้น้องเลือกอันนู้น
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเงินเพิ่มก่อนดีกว่า
เอาเงินเพิ่ม
เอาเนี่ยครับ
ยักษ์คู่เหรอ ยักษ์คู่ ว้าวยักษ์คู่ยักษ์คู่รสส้มเหรอเนี่ยยักษ์คู่นี่มันมีกี่รสคะ
ส้ม มันมีแต่รสเดียวอะค่ะ
อ๋อมีรสเดียว กินแล้วสดชื่น
ค่ะ
เย็นชื่นใจโอเคอ่ะเท่าไหร่พอดีเลยเหรอ
โอ้
จ้าขอบคุณ
ว้าว
โอ้พอดีเลยเยี่ยม
อือฮึ
อ้าวลืมรถ <laughs> นึกว่าลืมนึกว่าจะเดินกลับบ้านแล้ว
ไปทิ้งขยะ
อ๋อทิ้งขยะโอ้เยี่ยมเลย
อืม
อ๋อนี่ไงคุณน้าก็มีทิ้งขยะด้วย
อยู่เลยค่ะ
นี่ไงคุณน้ามี
พี่หักให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อให้พี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวนี้ทิ้งแล้วมันหักไม่ได้อะ
เดี๋ยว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 
มันทำไม่มีถุง
ก็ถุงอยู่ถุงถืออยู่อ่ะถุงถืออยู่ไงในมืออ่ะ
ที่มือ
เอาไหนอีก ลูกเอาอะไรอีก ไปไหนแล้ว พี่ไปไหนแล้วพี่ โอ้รถนี้เยอะจัง
ค่ะรถนี่ ไอ้ บางวันอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ค่ะ
บัวลอยเหรอ
บัวลอยนมสดค่ะ
โอเคมาแล้วค่ะ
โอ้โหแปลกอ่ะบัวลอยเอาไหนเอาไหน
เอาอันนี้อย่างหนึ่งค่ะ
คลาสสิก cookie and cream
นี่ อะไร ก็ต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ
710 บาทจ้า
110 บาทเอ้ยคิดถูกเลย
110 บาทเฮ้พอดีเลยเหรออ๋อ อันไหนขายดีคะเนี่ย
ขายดีทุกอย่างพี่
โอ้ขายดีทุกอย่าง
ว่าบางคนก็ชอบกิน
มันอร่อยทุกอย่างไง
อ๋อเพราะว่าคนชอบไม่เหมือนกันเออ
ค่ะ
อร่อยเกือบทุกอย่างเลย
โอเคจัดไปจัดไปชอบทุกอย่างกินทุกอย่าง
เดี๋ยวหนูกินอันที่เอาออกมาจากอันนี้ก่อน
ได้ได้อันไหนไม่รู้อ่ะมันก็
อันนี้มันยังเป็นขอบแข็งอยู่
นี่คอนเนตโต้
อ๋อไม่ต้องถุงค่ะไม่ต้องถุง
ค่ะ
แล้วไปแช่ตู้เย็นเลย
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะโอเค
อือฮึ
รอแล้ว
คอนเนตโตตึงตึงตึง
<laughs>
เดี๋ยวรอพี่เปิด
รอมาตั้งแต่วัน
เดี๋ยวรอพี่เปิดไฟ
รอตั้งแต่
เอ้ยเปิดเพลง
โอเคค่ะ
ค่ะโอเค รถวอลรถวอลไปแล้ว เด้ <laughs> นี่เราจะกินไอติมโชว์ โอ้ยน่ากินที่สุด
ขอโทษคนหิวด้วย
ขอโทษคนหิวโอ้ยเกือบหล่นแล้วเกือบหล่นแล้วโอเค
อุ้ยหน้าสวยคนนี้ออกมาหน้าสวยปกติออกมาแบบ หน้าเละเลย
นี่มันยังแบบออกมาใหม่
โอเค กินน้ำแข็ง
ๆเป็นเกล็ดน้ำแข็ง อือหือ
อ่ะถ่ายก่อน
โอ้ยโอ้โหสุดยอด
นะกินเลยนะ
เป็นเกล็ดกินเลย โอ้ยหยดอะไรหยดวะเนี่ยน้ำหยด ไงรอมานาน สุดยอด สมกับที่รอคอย
อร่อย
โอ้โหดูหมุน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 อื้อหือ
อร่อยมาก
อื้อหือ น้ำลายจะไหล
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากโอ้โหดูดิมันฟินมากมากเลย
รู้ว่าเจลแอลกอฮอล์มันไม่ตั้ง